สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวภาคอีสานทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่เก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาอัปเดตเรดาร์ฝนกันเลยเนาะสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานของเราจะมีอากาศร้อนและร้อนจัดโดยทั่วไปและมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งเน้นเลยหนองบัวลำภูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและก็อุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาเบิ่งเรดาร์ที่หนึ่งกันเลย ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองโซ่พิสัย พรเจริญศรีวิไลปากคาดจังหวัดบึงกาฬ บ้านม่วงคำตากาวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครค่ะ ถัดมามาอัปเดตอีกหนึ่งเรดาร์กันเลยสำหรับเรดาร์นี้ ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ในเขตอำเภอโซ่พิสัยเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬบ้านม่วงจังหวัดสกลนครและกะสปป.ลาวจ้าแอดมินอัปเดตให้ในส่วนของประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเนาะเพิ่นกะประกาศว่าภาคอีสานมื้อนี้สิมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแห้งและลูกเห็บตกบางแห่งบางพื้นที่รวมทั้งฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในช่วงวันที่เก้าถึงสิบสองพฤษภาคมหกแปดจ้าวันที่เก้านี้จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบจะมีเลยหนองบัวลำภูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดอำนาจเจริญและก็อุบลราชธานีวันที่สิบพฤษภาคมหกแปด ได้แก่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำภูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิกาฬสินธุ์ขอนแก่นมุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีค่ะวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกแปดได้แก่เลยหนองบัวลำภูอุดรธานีขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีวันที่สิบสองพฤษภาคมหกแปดได้แก่ชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์และกะสุรินทร์คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ